บรรยากาศนะฟ้าหลังฝนนะคะมันสิสวยงามแบบนี้แหละ ฟ้าหลังฝนเนาะสำหรับตัวหนูเองนะนี่สวยค่ะชุ่มฉ่ำ
พูดว่าไม่ได้ดังนะอาเชื่อหมอลำ
หมอลำไปเลยเบิ่งหนูมันเอ็ดไปเลยนี่
ค่ะ ไม่ลำไม่ลืมแล้วนี่เนาะสวยไหม ยายกลมก็ห่วงแต่หมอลำเลยหนูก็อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาที่ว่าบ้านเฮาน่ะ มันติดภูเขาเนาะค่ะเนาะนี่ภูเขาติด เกือบเกือบเสียว่าติดถนนเลยนะสวยไหมแต่ว่าธรรมชาติบ้านหนูหนูคิดว่า อยู่แบบนี้นะ แต่ว่ามันเป็นเชิงทางนี้ก็สิเป็นภูกว้างแน่มันก็สิมีไฮ่มีนาเนาะเรียบงภูทางนี้นะ แต่ว่าบ้านอยู่ติดเขามันก็ส่วนมากก็สิเป็นแบบนี้เนาะบ้านหนูกับภาคเหนือนะสิคล้ายๆกันเนาะค่ะเนาะ สิบ่เป็นเขาอันบ่เป็นหินใหญ่นะว่าสิเป็นปลาถ้าเกิดปลาใหญ่ตายกับปลาน้อยก็สิขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่เขาขายอะไร ชะโลชิหนูมีอะไรขายมั่ง มีหอยเหรอมีหอยเกล็ดไหมสโลสโล
ใช่ค่ะ
นี่มีอะไรขายมั่ง มีหน่อไม้มีหวาย
ก็เลยดำ
มี หอยเชอรี่หรือหอยอะไรถามสิ
ๆน้ำไม้
หอยอะไร
หอย
หอยเพอ
หอยขมทอน
ไม่เอาอยากเหรอ
ไม่ได้บ่หอยอันนั้นน่ะ
หอยเพนเลยนั่นน่ะ
บ่มีหอยเกล็ดบ่แม่ ฮะ <laughs> ปะ
อายุว่าหอยจุก
ไม่กิน
<laughs>
<laughs> ค่ะปะ แต่ก่อนหอยเกล็ดบ้านเพิ่นหลายหลายได้หนูมากะสิแวะซื้อไปมือเฮากะ เบิ่งรถซ้ายรถขวาเด้อบ่ได้เบิ่งนำเด้ ค่ะเข้าก็กำลังสิพุ่งเด้อค่ะเด้อเข้าดอนะนี่ค่ะดำก่อนก็สิออกก่อน ค่ะ แล้วก็มีซุ่มอีกบ้านผู้นี้เนาะ รอกินข้าวก่อนเด้อพุ่นละบ่ายสามพุ่นละ ถ้ารอกินข้าวกับบ่ายสามพุ่นละเพราะว่าเฮากับเป็นมื้อละขับไหมเนาะก็ค่อยไปค่อยมานะ
ฝนตกแห้งวันนี้แม่
ค่ะ เออเขาฮู้จักอยู่นะเบะ
ตกแห้งฟ้าฝน
อืม นี่ก็เริ่มปล่อยๆมาแล้วนะช่วงพักนึงเฮาลงไล่นะพอมาอีกแล้วฝนก็หยุดตกก็เลยมาอันนี้กำลังสิปล่อยอีกฝนสิตกยศเป็นระยะระยะนะคะนี่ก็เริ่มปล่อยถึงกระทั่งแรงหรือเปล่านี่ เบื้องทุ่งนาเขาก็เขียวนะคะนี่
น่าจะแรงอีกดิ
ทางนี้สิเป็นทาง บ่ค่อยติดเขาบันไดนะคะเออแต่ว่าทางนี้นะมันสิติดเขาเลยนี่ทางนี้สิเป็นโคกเฮดโคกผักหวานบ้านชุมเฮานะ ถ้าถ้าทางนี้นะ ที่มันสิติดเขาเลยเนาะค่ะเนาะ ยายนอนรถเจ้านะ มีนอนในท้องอืดแต่เบนอนเลย เดี๋ยวหมด ยานยานมาเห็นทางยานพวกหนูพาหลงทางเลยบกล้าหลับนะยาย อ่ะเบิ่งยาย
นอนพอเราสำหรับกินน้ำแค่มาอีกนะ
อ่ะหิบแค้วแค้วมากก็แค้ว
ว่าเยอะอยู่ออกก็ไม่เห็นเอา
เอาเขามาลงไปเหี่ยวเนาะ
อืม
เป็นเพิ่นอะไร สื่อ
โอ้ยใส่แพมเพิร์สด้วย
โอ้
ทันสมัยด้วยยายกลุ่มใส่แพมเพิร์ส
อีวิเลยเอาเชอเชอก็ไม่เห็นได้เนี่ย
เนาะเบโอ้ยใส่ไปทั่วที
หลายทาเหอะยางปีปีปะปะ โอ้โอ้พอดี
อ้าว มาเบิ่งบรรยากาศเด้อ ลูดหน้าหน่อยเออเออมันไม่เห็น
ลูกอีแล้ว
<laughs> ตัวอีแล้ว อืม ค่ะสวัสดีค่ะ สวยสวย
นอนเพลาย
อืม ค่ะ สวยสวย ค่ะ นะ <laughs> ว้าว โอ้สวย
มาน้อย
อืม ฮะ ค่ะ
เออ
นี่สวยสวยค่ะ นี่ฟ้าหลังฝนเนาะนี่จะเป็นแบบนี้แหละ จะลงหรือไม่ลงหนูก็ไม่รู้นะเพราะว่าที่หลังๆมานะฝนตกสุดทางเลยแต่มาตรงนี้ตกหรือยังยังไม่ตก <laughs> ค่ะ นี่ เขียวชอุ่มพุ่มสวายไม่มีใบแต่มีเมล็ดเพิ่นว่า <laughs> สวยมันถ้าเขียวๆนี่มีแต่ปลาไผ่เลาะห้วยนะคะก็หากินหน่อไม้เลาะไผ่เลาะห้วยเนาะ ส่วนมากค่ะปลาไผ่ปลาไผ่นะมันสิเลาะห้วย พวกหอมอย่างพะลุงพลังนะหอมผักกะเพรานี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ถึงวัดถ้ำคอแล้ว หนูก็ยังบ่มีสักการะมาไหว้ อยากขึ้นมาอยากขึ้นมาไหว้ภูคอแต่ยังบ่มีวาสนาได้มาอยู่อยู่ใกล้แค่ไกลไปไกลมาก็ยังไม่ได้เคยมาไหว้เพิ่นนะ ค่ะ
หนุ่มเฮารถ
เบิ่งทางเฮานี่ มันเป็น โค้งเนิบเนิบนะคะ แต่ว่ามันบ่มีหมอคือเต่างอยค่ะนะแต่หมอเต่างอยฮะนี่มีแต่ภูกับภูภูกับภูเลยนะ
น้อยผู้เถอะน้อยเดียวนะถ้าได้โค้งหลาย
อืม นี่
ไปเฮา
ไปอีกแล้ว
ไปเฮา
<laughs> ท่านขอบอตลอนะนี่ขี่รถอีกแล้วนะคะเด้อนี่จะเพิ่นสิมาบ้านพระก็เฮ็ดได้แบบนี้แหละจะเพิ่นสิแวะบ้านภายหนูก็ตอบบ่ถึงเนาะ อืม บ้านเฮาบ้านหลังเขา เขาเอิ้นอยู่หลังเขา ค่ะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะห่าง ไกลความเจริญ
เจริญเด้อมันจะไม่ได้ว่าห่างเด้อ
เจริญบ่
เจริญและทางใหญ่โหด
โอ้ทางใหญ่เก่ามันบ่แม่นสายหลักเนาะกัน ก็ดีนะคะ แบบมันมันแบบว่ามันบ่วุ่นวายเนาะสนะถนนเฮาเนาะ
มีทางหินเห
มันบ่วุ่นวายคือแถวในเมืองไง เพราะว่ามันมีหลายแยก ถ้าไปอำเภอดงหลวงก็แยกออกไปอีกทางโน้นนะคะ อยู่ แยกสันแวอีกแยกนึงเนาะที่ออกไปอำเภอดงหลวงเนาะแล้วก็แยกยวน บ้านโพนพิสัยที่ขึ้นมาจากเขาวงนะคะ แยกแรก แยกสองก็มาสันแว อันนี้สิเป็นสายตรงเขาอำเภอดงหลวงเขาเลยนะ แต่ว่ามันมันไกลค่ะ คิดหนูคิดว่ามันไกลแฮงไกลจากอำเภอ ไกลจากจังหวัด แต่ว่าทางเฮาก็สิไปเขาวง สิไปทางเขาวงเนาะเวลาไปซื้อของไปเตางอย ส่วนมากเมื่อเฮาสิไปเตางอยไปสกลนะเป็น เป็นพื้นที่ติดต่อกันนะคะ บ้านหนูสิใกล้อำเภอเตางอยเขาสกลเลยค่ะ เขาวงนี่กาน้อยนักถ้าเกิดว่าทางสกล หรือเตางอยบ่มีก็ยังสิไปเขาวงเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ดูวิวสวยๆเนาะค่ะเนาะฝากไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ